ไม่ว่าจะเชื้อเพลิงแบบไหนก็ตามนะถ้าเกิดว่า องค์ประกอบมันสมบูรณ์อ่ะมันก็ใช้ได้หมด
อืม ใช้ได้กี่ครั้งอย่างเงี้ย
กว่าแก๊สจะหมด
เคยยิงจนแก๊สหมดไหม
ไม่เคยแต่ก็ลองติดต่อกันหลายครั้ง นี่ตอนนี้อันนี้หลุด
เออเดี๋ยวลองทำดู เออแสดงว่าเป็นแก๊สสั้นเล็กดิ
ตัวดังๆก็ดังสนั่นไอ้ตัวนี้ ตัวเบอร์2ดังมันอยู่ตรงนี้
ไอ้นั่นคืออากาศเนี้ย
ตัวที่ผสมเชื้อเพลิงกับอากาศรูเนี่ยคือ
อืม
มันเป็นรูที่ให้อากาศข้างนอกเข้าไปผสมกับแก๊สที่มันวิ่งผ่านเวลากด
อืมคือระเบิด
แก๊สมันจะพุ่งออกจากกระป๋องแล้วมันก็จะผ่านกับอากาศ
อืม
มันก็กลายเป็นว่าผสมอากาศไปในตัว
ไม่ได้
สูตรทำแผงกั้นเสียงพวกนี้มันได้ สูตรได้ทีนี้มันก็อยู่ที่เรื่องการเขาเรียกจูนเข็ม
แล้วมีแล้วมีกระป๋องเผาไหม้เหมือนอย่างอีสเปซไม่มีใช่ไหม
ไม่มีกระป๋อง ไม่มีกระป๋อง
เออ
มันมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นวาล์วออโต้แต่นั้นยังไม่ได้ทำ
ยังไม่รู้ยังไม่คิดใช่ไหมว่ากี่บาท
ยังไม่ได้ประกอบรู้วิธีทำแล้วแต่ว่ายังไม่ ได้คิดต้นทุนเลย แต่มีคนถามซื้อแล้ว
ก็ลงไปเรื่อย
นกไม่มาเกาะเลยอะพอจะมา ใส่ตั้มตั้มตั้ม
ๆก็ลงไปเรื่อย
กลับมาแล้ว
ๆที่มันขึ้นอยู่กับเข็มปะ
เออ
เนี่ยสำคัญเนี่ยเข็มเนี่ย
ตัวนี้ ไม่รู้เข็มตันหรือเปล่า
โอ้ยกระป๋องนี่ธรรมดาหรือหัวนั่นล่ะ
กระป๋องมันเป็นหัวพลาสติกนะ
เออ
แล้วก็
นู่นน่ะหัวที่เข้าน่ะ
ตัวนี้สำคัญ
เอออะไรนะ
ตัวนี้คือเขาเรียกหัวจ่ายแก๊สภาษาของคนทำมานะ
เราซื้อทางนั้น
แล้วก็ ตัวนี้
หัวเข็มสลิง
คือเข็มมันมีหลายขนาด มันมีขนาดที่เขาใช้กันเบอร์25 26 23 24อะไรประมาณนี้
ดูดูดิดูดูดิ
อันนี้เบอร์ 24ใช้ครีมตัดลวด
ดูหัว
ของดีๆอ่ะ
นี่ก็ PVC มั้งเนี่ย
ชิ้นส่วน PVC เหมือนกัน ใช้ครีมตัดลวดของใครบ้ามันจะคม ของดีเลยอ่ะเอาตัดแล้วก็มาฝน
เออ เหรอ
ตัดแล้วก็ฝนกับกระดาษทรายละเอียดสุดอ่ะมันก็จะมีรูอันนี้หัวจ่ายคนละอย่าง หัวจ่ายคนละสูตร อันนี้เจาะรู4รูอันนี้เจาะรู2รู
เออ
เห็นปะ
เออ
มันขาวๆเนี่ย มันมีผลนะดูเหมือนว่ามันจะไม่มีผลแต่มันมีผล